เลขอะตอมเป็นเอกลักษณ์ของธาตุค่ะ หมายความว่ามันไม่ซ้ำกันเลย 118 ตัว 118 เลข ในโครงสร้างอะตอมจะมีอนุภาค 3 อย่าง เขาเรียกว่าอนุภาคมูลฐาน เลขอะตอมก็คือเป็นตัวบอกจำนวนโปรตอน เลขมวลเป็นตัวบอกโปรตอนบวกนิวตรอน เลขแต่ละตัวมันมีค่าเท่าไหร่ โปรตอนดูเลขล่างเลย อย่างเช่นคาร์บอนตัวนี้เนาะ เลขล่างมีค่าเท่ากับ 6 นิวตรอนหาได้จากบนลบล่าง โปรตอนดูเลขล่างคือ 6 บวกด้วยนิวตรอน แก้สมการง่ายๆเลย นิวตรอนเท่ากับบนลบล่าง 14 ลบ 6 มีค่าเท่ากับ 8 อิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบนอกค่ะ ธาตุเป็นกลางทางไฟฟ้า ประจุบวกจะเท่ากับประจุลบ เพราะฉะนั้นโปรตอนเท่าไหร่ อิเล็กตรอนเท่านั้นด้วย เราก็จะรู้ว่าโปรตอนข้อนี้เท่ากับ 6 นิวตรอนบนลบล่าง 14 ลบ 6 เท่ากับ 8 อิเล็กตรอนก็จะเท่ากับโปรตอนด้วยก็คือ 6 โอเคไหม นี่คือวิธีการดูสัญลักษณ์นิวเคลียร์